ต้องทำยังไงเธอจึงจะยกโทษให้ฉัน อย่าทรมานด้วยการไม่มองหน้ากัน นึกว่าสงสาร
แล้วก็เป็นเพลงสวัสดีครับผมเพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับการขอโทษนะครับผมก็ พอดีว่ามีพี่ชายเนี่ยคนหนึ่งที่เขาอยากจะ ให้ผมช่วยขอโทษนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเพลงนี้เนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยเลยนะถ้า เจ้าของเรื่องมา ถือไมค์ด้วยพี่
ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะ